สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเปลี่ยน stop เบรกมือนะครับผมของ suzuki jelato ครับ คันนี้สตาร์ทไม่ติดเพราะว่าไฟเบรก ไม่ออกนะครับผม สวิตช์ stop เบรกเสียก็เลย ทำให้ สตาร์ทมือไม่ติดนะครับผม วิธีการเปลี่ยนนะครับง่ายๆครับผม ตัวนี้ก็จะมีเขี้ยวนะครับผมเขี้ยวล็อกนะครับ เขี้ยวล็อกเล็กๆนะครับผม ครับให้เราใช้อะไรแหลมๆก็ได้นะครับ กดลงไปนะครับผมเพื่อจะดึงไอ้เจ้า ตัว stop เบรกออกมานะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนง่ายกว่า Honda เพราะว่ามันไม่ได้ถอดมือเบรกนะครับผม กดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ดึงออกนะครับ จะแน่นหน่อยนะครับผม ออกมาแบบนี้นะครับ วิธีใส่ก็ ให้เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ใส่ให้ตรงล็อกนะครับผมมันจะมีขาล็อกอยู่ด้านล่างนะครับ เสียบเข้าไปมันก็จะล็อกตัวเองนะครับผม เราก็เสียบแจ็คนะครับคราวนี้ นี่ เปิดสวิตช์ กำเบรกนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ถ้าไฟเบรกไม่ออก เวลาเรากำเบรก มันจะสตาร์ทมือไม่ได้นะครับผม ถ้าสวิตช์ stop เบรกเสียก็สตาร์ท ไม่ติดเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ